สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ SK ทีเด็ดฟุตบอลนะครับ ประจำวัน จันทร์ที่ 14 พฤษภาคมครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ฟุตบอลเตะกันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าลีกหลักๆ ส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะทยอยปิดซีซั่นไปแล้วนะครับ วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคิวของพวกลีกรองๆนะครับ ซึ่งก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าวันนี้จะมีอะไร มาฝากกันบ้างเรื่องของทีเด็ดประจำวันนะครับ คู่แรกที่หยิบมาครับ ผมไปดูคู่เอกในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นเกม The Championship Playoff ครับ ชิงตัวเลื่อนชั้นสู่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ฟูแล่มจะพบกับดาร์บี้นะครับ ก็เกมแรกเป็นดาร์บี้เปิดบ้านชนะมาก่อน 1-0 นะครับ แต่ก็ได้เปรียบกว่าไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการเล่นที่บ้านของฟูแล่มนะครับ เป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้เอาคืนนะครับ ฟูแล่มเป็นทีมที่ เป็น ทีมที่ผลงานในบ้านค่อนข้างดีนะครับ ชนะ 12 จาก 15 เกมหลังสุด แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกที่ยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ ก็ดูแล้ววันนี้ผมว่ายังน่าเชียร์ฟูแล่มนะ เพราะว่าวันนี้น่าจะเอาคืนได้ แต่อยู่ที่ว่าจะชนะ ด้วยสกอร์ เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปกันที่ฟุตบอลตุรกีนะครับ คาราบักสปอร์พบกับเฟเนบาเช่ วันนี้ เรื่องของแฮนดิแคปถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าเฟเนบาเช่บุกไปต่อถึง 3 ลูกนะครับ วันนี้ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องชนะถึง 4 ลูกขึ้นไปนะครับ คาราบักผลงานแย่มากนะครับ แพ้มา 12 เกมรวด แล้วก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมรับเสียประตูเยอะมากนะครับ เสียประตูเป็นน้ำเลยทีเดียว เกมหนึ่งโดน 3 ลูก โดน 4 ลูกนะครับ แล้ววันเนี้ยต้องมาเจอกับเฟเนบาเช่ที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับ วันนี้จำเป็นต้องชนะเพื่อ ทำแต้มไล่ล่ากาลาตาสลายนะครับ เกมรุกถือว่า จัดจ้านอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เชื่อว่า ห่างชั้นกันเยอะมากครับ วันนี้เฟเนบาเช่ผมว่ายังลุ้นได้กับการยิงทะลุ 3 ลูกนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยไปดูที่ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานะครับ AIK โซนาพบกับออสเตอร์ซุนครับ AIK โซนาครับ ถึงแม้จะสะดุดมาในเกมล่าสุด แต่ว่าผลงานโดยรวมถือว่ายังยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนออสเตอร์ซุนเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ออสตาได้ไม่ดีเหมือนปีก่อนนะครับ ก็เตะมา 8 เกมมีพลาดสะดุดหลายเกมมาก สิ่งที่พลาดหนักๆคือเกมรับที่เสียประตูง่ายในช่วงหลังนะครับ ก็ดูแล้ววันเนี้ย โซน่ายังดูดีกว่าในหลายๆเท่านะครับ แล้วก็วันเนี้ยได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในบ้านด้วย เชื่อว่า น่าจะชนะได้นะครับ เลทไปมาครึ่งลูกครับ วันนี้ ให้เชียร์ไปที่ AIK โซน่านะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้ 3 คู่ที่ คัดมาฝากกันจาก SK นะครับ ก็จะมีฟูแล่มนะครับ มีเฟเนบาเช่ แล้วก็มี AIK โซน่านะครับผมอ่ะก็กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ